มาติดตามเลยนะครับ ว่าจะบินขนาดไหนยังไงนะครับนี่นะครับ ไปแล้ว โอ้โห ตามไม่ทันเลยครับ นี่นะครับ ลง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  โอ้โหเจอของจริงด้วย เครื่องดับทำไงดีเนี่ยงานเข้าแล้วครับเครื่องดับครับ สงสัยจะล่อแร่นะครับมาแล้ว โอ้โหนี่แหละครับเรา ต้องยกนิ้วให้เลยครับสุดติ่งกระดิ่งเป็ดเลยนะครับนี่เลยครับโป้งจอดนะครับได้มาเจอแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับถ้าจะเจอตัวเป็นๆนะครับ
ต้องมาที่
ต้องมาที่พี่ตูนนะครับนี่พี่ตูน นี่นะครับ
ตุ่นบินลพบุรีครับ
ตัวเป็นๆเลยนะครับโอ้โห นี่